จัดไปครับสำหรับตัวพี่เอก โอ้โห โคตรเท่ <laughs> โคตรเท่ ดูจาก ดูจากการแต่งตัวนะครับผมผมเพิ่มตาแดงไปด้วยนะพี่เอก <laughs> นี่คือตัวละครฮาร์ทนะครับ <laughs> โอเคผมจะใส่เป็น skill slow เข้าไปนะ ดูดพลังวิญญาณไง แล้วก็จะมีแบบพี่เอกแกจะมีแบบมองเห็นออร่ารอบตัวด้วย โอ้โห รอบนี้ตาแดงกว่าเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง สวัสดีทุกคนในการนี้นะครับ อยู่กับ Home Sweet Home Survive กับตัวละคร The Heart นะครับ มาแล้ววันนี้นะฮะ ไปก็ได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผม ตอนนี้ได้เวลาลุยกันแล้วนะฮะ ใครเป็นแฟนพี่เอกก็อย่าลืมไปเล่นตัวละครพี่เอกกันนะครับผมนะ เราอยู่กันในโรงพยาบาลร้างตึก บี นะครับ แม่เริ่มมาก็ขออนุญาตหมุนตัวก่อน อย่างเท่อะแล้วเสื้อแบบ โอ้โห อย่างเท่นะฮะ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ฮาร์ทอยู่ด้านหลังด้วย นะฮะ แล้วก็มีมือด้วยนะ คีย์บอร์ดก็มี เออเออ
ถ้าเลือกได้ก็ไม่ได้อยากอยู่ตำแหน่งสูงอย่างใครเขา
<laughs> ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากอยู่ตำแหน่งสูงอย่างใครเขา ใจเย็นพี่เอก มาแล้ว น้องเจน น้องเจนสองตัว ดู โอ้โห แล้วเมาส์จะมาแบตหมดเลยตอนนี้ ให้ตายเถอะ เอายังไง ลากไม่ไป <laughs> พี่เอกพี่เอกตัดไปก่อนแล้ว
เต็มหลังกันเลยทีเดียว
โอ้โห
ฟุ่ม
อุ้ย โอ้โหความแม่นหายไปไหน
เอ อนี่มันยังไงสิ
<laughs> ใช้ไม้ตี ใช้มือตีแล้วเนี่ย แล้วข้างซ้ายถืออะไร ถือบูยติ เออ อยู่ไหนจ้าน้องเจนจ๋า <laughs> มันยังไงซี โอ้โห เนื้อเรื่องอย่าง เนื้อเรื่องอย่าง dark เกมเพลย์อย่างฮานะ
ปวดให้เจ็บไปทั้งหัวใจ
<laughs> เจ็บไปทั้งหัวใจ ยังไง ยังไง
โอ
ฟาดไม่โดน โอ้โห
้
นี่เขาเรียกว่าหลอกเล่น
เเต็มเปรียบกับพี่น้อง
<laughs> เฮ้ย งะเลยอะ งะ เออ เออ ไปไหนจ้านิพา
อัดน้ำหนักมันเข้าไป
เติมน้ำหนักเข้าไป ตีอะไร skill พี่เอกคือแบบว่าถ้าโดนตะโกนเข้าไปนี่คือจะใช้ของไม่ได้ประมาณชั่วคราวนะฮะ แต่ว่าถ้าโดนตีปุ๊บจะใช้กลับมาใช้งานได้ทันที เดี๋ยวก่อน พี่เอกล่าก่อน พี่เอก พี่อาร์ตล่าก่อน พี่อาร์ต พี่อาร์ตบอกไปไหนน้อง นิพา ได้เวลาร้องหนแล้ว แล้วก็สแกนนะ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์กันหน่อยนะ เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเราจะไปโกนตะโกนซัดหน้า จะไปโกนตะโกนซัดหน้าเธอ โอ้โห
อ่า
เฮ้ย
อู้
อุ้ย หลบได้
เอ อ
ป่าผมขาก <laughs> ผมตีไม่โดน
มือนี่ขอมาแล้วกันนะ
<laughs> ขอมาละกัน ของี้เลยอะ ดึงแขนง่ายๆเลย โอ้โห ใช้พลังดึงแขนนะ โอ้โหต้องบอกเราว่าตลกจริงๆนะ อ้าว เจอพี่ปิ๊งแล้วพี่ปิ๊ง โอ้โหเจอสีกรีดร้องเข้าไปถึงกับกุมมือเลยแล้วผมเจอ skill ดูดพลังมาอีกนะเดินช้าเข้าไปอีก
เฮ้ยเมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่อ่ะ
ใครสั่งซี่หัว เอ้ยไม่โดน ยังไงยังไงสี เออ เออมา
คีย์บอร์ดมหาปลัย
มา ใช้คีย์บอร์ดฟาดนะ ผมผมชอบที่พังประตูไม่ใช่มือใช้ใช้เสียงตะโกนเอาไปไหนน้องปิ๊ง
ยี่โอ้โหไม่เจ็บ
มานี่ ไม่เจ็บไม่เจ็บที่เจ็บปะ
ลงมั้ง
โอ้โหมาถึงไหมนะเมื่อกี้ อยู่ไหนจ๊ะอุ๊ยพิธีมาพิธีเริ่มมาโอ้โหมาเป็นแบบ double double พิธีนิพา double พิธีเหรอ double พิธีเหรอ <laughs> อ่าฮะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มันต้องมาเก็บวิญญาณต้องมาเก็บวิญญาณมันต้องมาเก็บวิญญาณเราตรงนี้ เนียนไว้ก่อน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  <laughs> ไปไหนไปไหนนี่แน่ โอ้โห ถึงกับกริ้งถึงกับกริ้ง ถึงกับกริ้ง อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะน้องเจน เหมือนจะเจอแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ไหนอะ อยู่ไหนเอ่ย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  อยู่นู่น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 โอ้โหเราต้องว้าไปนู่นฮะ อันแน่อยู่นั่นเอง อ่ะมา อุ้ยไม่โดน เดินไหนมาแล้วเดินไปไหนมาแล้ว อุ้ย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  อุ้ยไม่โดนอีกแล้วเอายังไง
เฮ้ยเมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่อ่ะ
มี ใครสั่งไส้อั่ว ใครสั่งไส้อั่ว มา
เอ้ย
เอ้ย อีกทีอีกสักที อีกสักทีอีกสักที
โอ้ เอาไปกินได้ข่าวว่าตีเก่งเหรอเราอะฮะ
<laughs> ได้ข่าวว่าหนีเก่งแล้วเรา โอ้ เอ้ยท่าท่าอะไรครับเนี่ย อันน่ะ มีท่าโพสแบบ outro นะครับพี่เอกชอบเอียงกล้องนิดนึง โดยรวมถือว่าประทับใจมากครับสำหรับตัวพี่ฮาร์ทนะครับหรือว่า The HEARTROCKER นะครับเป็นตัวละครที่เฮฮาดีนะครับเนื้อเรื่องค่อนข้าง dark แต่ว่า gameplay กลับฮาแบบสนุกมากๆเลยนะครับเราได้เห็น skill ความสามารถพิเศษที่เป็น caster จริงๆนะครับแล้วก็นำมาปรับใช้ในเกมได้อย่างโดดเด่นมากๆเลยทั้งการตะโกนของพี่เอกนะครับที่จะเป็น skill ในการทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ของได้ชั่วคราวนะเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยนะครับแล้วก็แบบว่าตัวพี่เอกเนี่ยมีกระบวนท่าที่ค่อนข้างเฮฮาปาร์ตี้ผสมผสานกับไอเสียงตะโกนแล้วก็ skill การเดินการตีของแกเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่าสนุกดีนะครับแล้วก็มีระบบของการแบบว่าถ้าสู้กันเองก็น่าจะไหวอยู่นะถ้าสมมุติว่าเอ่อคนสู้ผีนะครับผมนะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง gameplay ที่ผมค่อนข้างประทับใจเลยสำหรับตัวละครพี่เอกนะครับยังไงก็สามารถไปลองกันได้ครับสำหรับเกม Home Sweet Home Survive นะครับที่อยู่ใน stream ตอนนี้เลยนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวละครพี่เอกเพิ่มเติมอีกแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็มาลองเล่นเพื่อได้ดูก่อนแล้วกันนะฮะยังไงก็ยังมี skin เพิ่มเติมด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่เจ็บทำยังไงก็ไม่เจ็บ นี่มันยังไงสิ โอ้โห ไม่ตบไม่ตีเอา